อุ้ยกดตัวแข็งเฉยเลย จีจี โอ้โห ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง isilindilz อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้นะมาอยู่กับฮีโร่ taara นะครับ เป็นฮีโร่ที่ผมไม่ได้ทำนานเลย แต่ผมก็หวังว่าทุกคนอยากจะลองมาดูผมลองเล่น taara ให้เห็นกันดูบ้างนะครับ ก็สำหรับไอเทมพลังแฝงผมจะไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะ เพราะว่าตัวนี้คนก็พอรู้อยู่แล้วว่าเล่นได้ แต่ผมก็คอยแนะนำนะครับว่ามันดียังไงอะไรอย่างนี้นะ พลังแฝงตามนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้จริงๆ taara เลือดดีแล้วนะครับ แต่แค่ด้วยความที่ล็อกชิวอ่ะมันยังใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้ ก็เลยแนะนำเป็นอาจจะเป็นเกาะสะท้อนหรือเป็นฟอสเคปโอดินอะไรอย่างนี้แทนนะครับ ก็ใช้ไปก่อนนะ rune เหมือน rune พวกมาลอดอะไรนี้นะครับ ก็คือ Golden สิบนะครับ แล้วก็ Assassinate สิบ แล้วก็โพเวสสิบนะครับ เพราะว่าเพื่อให้ได้หมุนแรงนะ โอเคไว้เดี๋ยวเราไปเจอในเกมครับผมชู่เอ่อเกมนี้ผมน่าจะต้องเล่น เอ็กซ์ ซี คิว แล้วนะครับทุกคน เพราะว่าเรามากับมินะป่านะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เกมนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะพกปิดป้อมนะครับ แต่คิดว่า น่าต้องพก เอ็กซ์ ซี คิว แล้ว เพราะว่ากลัว damage ไม่พอนะครับ เกมนี้นะ ในเกมแค่เรารวมพลังกันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เกมนี้เจอไอรีนะครับ True Damage ไปก็น่าจะแห้งอยู่ แต่ว่าเจอสอง carry นะครับ เกาะสะท้อนเป็นตัวเลือกที่ดีนะ ผมบอกให้ แล้วก็ค่อยๆ เล่นกันไป อ่าผมหมุนพลาดนะ ไปไหนหมึกไปไหน ก็อย่างนี้หมึกเขาโดนนะเนี่ย ถ้าเพื่อนเราช่วย เสียดายนะ ตายอยู่ เอ้า แครี่เขาไปไหน อ๋อ กลับบ้านไปรีมาเมื่อกี้ น่าจะโดนเอลสูต้นเกมไปแน่เลย โห ตอนนี้จริงๆผมออกเกาะ บูทเกาะก็ดีมากนะครับ อุ้ย เพื่อนเราโดน โอ้โห กระโดดสลับกันไปสลับกันมา ใจเย็นเพื่อน ไม่ได้ไม่คิดจะซ้อน ผมเพิ่งไปรีเพิ่งมาครับ ใจเย็น <laughs> ในแรงนี้ผมอยากบอกนะ เจอตัวแปลกๆบ่อยนะ ผม ต้อง ใจเย็นๆ จะสวยนะตายนะครับ ก็หยุดมังกรได้ด้วยเป็นอะไร นะบอกรวมกลุ่มนะแต่แป๊บหนึ่งครับเพื่อนได้ป้อมบน โอ้ไม่ได้แฮะลืมไปป้อมถึก เผลอตัวอีกแล้วเราเล่นป้อมไม่ถึกมานานไง อุ้ยเขา flicker นะสวยนะ กลางนี่เพื่อนเราเดี๋ยวหาว่าไม่คิดจะซ้อนอีก ไม่ได้ไม่คิดจะซ้อนนะครับแต่เขา บวก ไม่รอกันเลยนะ เป็นไรให้เพื่อนเราแบกละ อุ้ยกดตัวแข็งเฉยเลย คุ้มเลยนะผมแค่กระโดดเข้าไปทุบโอ้เพื่อนเราหนึ่งเก็บสี่เลยเหรอข้างบน วัยรุ่น โหดเกินอีกทีม ปล่อยเขาไปนะ เขาเก็บเราหมดทีมเลย โอ้ ใจเย็นๆเพื่อน เพื่อน โอ้โหเพื่อนขอโทษ นี่ผมแห้งนะผมบอกเลย โอ้สวย เอามันหน่อยเมื่อกี้ผม <tsk> คิดว่าหมึกตายนะ น่าคำนวณ damage พลาดไปนิดหนึ่ง สวยเพื่อนหมุนอีกที หมุนอีกที โอเค หมุน จุบจุบ ครับเพื่อน มาแล้วนะครับสุขใจเย็นเพื่อนเราเพื่อนเราใจเย็นนะครับแรงนะมันเป็นอย่างนี้แหละผมจะบอกช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องพูดว่า patch ใหม่เนี่ย คนลองอะไรใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะผมดูแลทั้งเล่นตัวแปลกๆรวมถึงพลังแฝงแปลกๆนะคือผมเจอบ่อยมากเลยในแรงต้องทำใจจนกว่าจะ meta มันจะนิ่งนะหรือคนจะพอรู้แล้วว่า ตัวไหนโหด อันนี้เขาพลาดนะครับ เพราะผมมี ulti เฮ้ยมีน้ำป่าไม่ธรรมดานะผมบอกเลยก็โอเคครับ ครับผมพอนะ ส่วนใหญ่ตัวของ ผมจะบอกว่าตัวของซาต้าจะค่อนข้างแพ้ตัวที่ burst ไม่ตายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะโดนสวนนะ แค่อยากเก็บเลือดเท่านั้นเอง ตีใส่กันแล้วเพื่อน ขอโทษขอโทษ <laughs> ดาบสายฟ้ามันดุนะผมบอกให้ แค่โดดใส่ทีเดียวเอง โอ้โห ขนาดนั้นเลยเลย ปิดป้อมมาเนี่ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ด้วยอย่างนี้ก็ น่าจะโดนไปด้วยแล้วนะครับ รอ รอ skill ก่อน
Destroyed. Your team has destroyed a tower.
เขาตายนะ ผมก็ยื้อไปก่อน
An enemy has been defeated.
<laughs> คือเอเรนดอร์เป็นตัวที่ carry ลวงยากนะ แต่มันโดนล้อมเยอะเกินนะ ก็เลยไม่ไหว แต่ว่าเกมนี้เรายังไงก็ late ยื้อ late มากไม่ได้นะครับ ทีมเขา late game ดีกว่าเรานะครับ ไปนะก็ต่อ โอ้ เพื่อน เป็น carry เองตายคนแรก ไม่หมดนะ บอกให้ ถ้าเจอตัวของไอริผมว่าไม่ไหวแน่เลยนะครับ มาไล่ยังไงก็ กับตัวนั้นก็คงไม่ได้นะ จริงๆเสียดายเนี่ยอยากได้มังกร อยากได้คองนะ แต่กลัวเปิดไม่ไหวนะ เพราะว่าทีมเรา ดูยิงไม่ค่อยแรงเลย คงต้องใช้เอลสูเยอะหน่อย โอ้ เพื่อนตายแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสอง carry เขาล่วงนะ เราก็มารวมออกลางเลย ไอริมา มาดูครับว่ายังไง เดี๋ยวสุต้องช่วยเพื่อนนะวัยรุ่น ครับค่อยๆบีบไปนะครับได้นิดยิงได้หน่อยก็ขอสักนัดไป ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อนเรา เอาไปหน่อยนะคือผมถึกไงผมก็คิดว่า <laughs> จะเล่นนิดนึงพอ taara ulti เร็วนะเนี่ยก็เล่นนิดหน่อยนะแล้วออกมารีเลือดไม่คิดว่าเพื่อนจะพาเพื่อนไปตายหยุดเพื่อนผมไม่ได้จริงนะจังหวะนี้ผมว่าน่าจะต้องรอออกันแล้วนะครับงั้นคง จีจี แต่ก็ยังโชคดีนะอีกทีมาตายให้ ค่อยๆ พอขวาแล้ว ต้องให้เอลสูมันตายอยู่ เอลสู จะยิงป้อมหรือเปล่าก็เดี๋ยวว่ากัน ไม่ยิงนะซูม ไม่เป็นไรถ้าเขาซูมอย่างเดียวเราไปเอาเด็กดีกว่า
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
<laughs> เราแด้งของได้นะโอเคนะผมบอกให้อย่างน้อยยังดีนะครับเกิดเราเสียของไปแย่เลย แต่ว่าถ้ามีนะไปเล่นอย่างนั้นก็ต้องระวังหน่อยนะไอไอริมันโหด เอ็ดเกมไอริเขารุ่นใหญ่นะ เราได้แต่ไปช่วยเขา แบบกลางคัน มันไว้เพื่อน เพราะผมต้องทำว่าได้ อันนี้คือถึกจนไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วนะ เพราะว่าต้องหวังเพื่อนตีป้อมนะครับ taara <laughs> โอเคบูก่อน แบบไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ออกตัดเลือดมาสู้ไอรีแทนเพื่อนเราเลยแล้วกัน เพราะว่าเพื่อนเราไม่ช่วยนะ วันนี้ก็หนักเลย ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือไปเปิดมังกรใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไร เรามันคนละทีมกันอยู่แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะเพื่อนเราอาจจะคิดไม่ตรงกันก็ ถือว่าสวยนะ object ก็ยังดี เล่นได้เท่าที่เล่นนะ นี่เกือบตายนะเนี่ย ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะก็ต้องเล่นเท่าที่เล่นได้ ช่วยข้างหน้าก่อนละ เพื่อนวิ่งอย่างนั้น ระวังด้วยเป็นห่วง คิวเลยนะครับ เราต้องเอาป้อมแล้ว นี่ เอ็นเลยเพื่อนเอ็นเลยเพื่อนอย่ารอช้า <laughs> อีทีมเถียงกันนะเห็นไหมเมื่อทีมเราไม่ทะเลาะกันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ จริงๆผมจะบอกว่าตัวเกมนี้ late game เรา เหนื่อยมากๆนะครับแต่แค่อีกทีมหนึ่งเขาก็ อาจจะทะเลาะกันด้วยจากที่ทีมเราแค่สู้ๆรอเพื่อนมาอ่อนะ taara นี้ก็ ผมลองมาเล่นให้ดูนะครับแต่เกมนี้ต้องตั้งใจเล่นมากนิดนึงเพราะว่าเราเล่นมินะป่าแล้วก็แย่งตำแหน่งแย่งตำแหน่งกันด้วยแบบไม่เชิงแย่งหรอกแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมมามินะป่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะสำหรับ taara ผมนะไม่มีโอกาสได้เล่นในแข่งแล้วก็ไม่มีโอกาสเล่นใน stream มากเท่าไหร่แต่ว่าหวังว่าทุกคนจะชอบต้องมาเล่นให้ดูนะเดี๋ยวหาว่าผมเล่นไม่ได้นะ <laughs> โอเคก็สำหรับใครที่ขอมาผมว่าจัดให้แล้วนะโอเคครับก็เดี๋ยวผมเปิด item ให้ดูนะครับอันนี้ก็เกาะสะท้อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น Sonic Boots เพราะรอบนี้เขาเป็น carry สองตัวเลยนะถ้าเราอ่าเป็นไอริด้วยคือคุ้มมากคือผมจะบอกไอริเวลาฟันธรรมดาเป็น True Damage ถ้าผมจะไม่ผิดอะถ้าเราออก Sonic Boots อะมันก็จะลด damage ของ True Damage นั้นด้วยนะถ้าจะไม่ผิดนะสำหรับ item พลังแฝงอะไรผมก็บอกเรียบร้อยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง isilindilz ด้วยนะครับผมจะขยันทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนอีกนะเจอกันคลิปนี้ก็ยังไม่โกนหนวดนะ <laughs>